ใบสั่งในฉากนี้ครับต่อจากที่เราพูดถึงประเด็นของฟลุกที่เลือกจบชีวิตของตัวเองเมื่อกี้นี้ สิ่งที่ฟลุกกินเข้าไปแล้วทำให้เขาเสียชีวิตก็คือสิ่งที่เรียกว่าใบสั่งครับ ซึ่งจริงๆแล้วในฉากนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อธิบายให้เราคนดูเยอะสักเท่าไหร่ก็อธิบายมันผ่านภาพแล้วก็คำพูดของตัวละครนิดหน่อยเท่านั้นเอง เราจึงงงว่าเอ๊ะไอใบสั่งที่เราเห็นเนี่ยตอนแรกมันคือใบมีดโกนไม่ใช่เหรอทุบใบมีดโกนไปในข้าวต้มแล้วมันจะกินเข้าไปแล้วตายได้ขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าเราดูผิดหรือว่าที่เขาทุบๆไปมันมียาพิษด้วย ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวผมเองก็เป็นเช่นเดียวกัน จึงทำให้ผมเนี่ยต้องย้อนดูฉากนี้หลายรอบเลย ซึ่งหลังจากย้อนดูมาหลายรอบแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สรุปได้ว่าใบสั่งที่ว่าเนี่ยมันคือใบมีดโกนอย่างเดียวนี่แหละ เป็นใบมีดโกนที่ทุบค่อนข้างละเอียด เวลากินเข้าไปจึงทำให้ใบมีดโกนเหล่านี้ครับไปบาดภายในช่องปากหรือในลำคอ หรือถ้าสำลักเนี่ยก็อาจจะเข้าไปบาดในหลอดลมได้ และยิ่งถ้าอ้วกออกมามันก็เหมือนเป็นการกรีดซ้ำครับ เป็นการลากใบมีดกลับมาที่เดิมทำให้ไม่ว่าจะทำวิธีไหนเนี่ยคนที่โดนเข้าไปก็จะเจ็บปวดทรมานมากๆ แต่ถ้าถามว่าคนที่โดนแบบนี้ตายทุกคนเลยไหมก็คงต้องตอบว่าไม่ครับ แต่อย่างที่เราบอกไปในข้อก่อนหน้านี้ครับว่าตัวละครอย่างฟลุกเนี่ยเขาเตรียมใจมาแล้วที่จะจากโลกนี้ไป เราจึงสังเกตได้ว่าฟลุกเนี่ยไม่ได้กินไปแค่คำเดียวเพราะว่าคนปกติกินแค่คำสองคำก็อาจจะรู้ตัวแล้ว แต่ฟลุกที่รู้มาก่อนแล้วเนี่ยเขาไม่ได้กินไปแค่นั้นครับ เราจะเห็นว่าเขาจ้วงไปหลายคำเลยก่อนที่เขาจะสำลักออกมาเป็นเลือด ดังนั้นถ้าทำในลักษณะเดียวกันกับฟลุกโอกาสที่จะเสียชีวิตจึงมีสูงมากๆครับ